สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมกรค่ะ พฤษภแล้วก็กันนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรพฤษภหรือว่ากันในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองอะค่ะ มีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะอ่ะ ไปดูกัน ก่อนอื่นเราไปดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะสำหรับชาวธาตุดินว่าเป็นยังไงนะสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นไงคะธาตุดินขอไพ่หน่อยค่ะ ถ้าจะหล่นก็หล่นมาก็ได้อ่ะอันนี้เก็บก่อน ขอแอบดูออกพอเข้าใจอ่ะ6ดาบนะคะ6ดาบสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณเดินจากความสัมพันธ์หนึ่งมาหรือมีใครเดินจากคุณไปไหม ชาวธาตุดิน ในเวลานี้เนี่ย มันมีคนไม่อยู่ด้วยกันนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้ามันมีปัญหา และยังคบกันอยู่อ่ะมันคือเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบแก้ไขปัญหาไปทีละวัน วันต่อวันวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่แบบ คิดว่าเอานะเดี๋ยวสถานการณ์มันจะต้องดีขึ้น ได้ในวันหนึ่งแน่ๆอะไรเงี้ยบางท่านถ้าเป็นคนเก่าอ่ะมันมีคน move on นะ มีคนแบบเดินออกไปแล้วหรือตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะทิ้งความรักความสัมพันธ์นี้ไว้เบื้องหลังแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะ อ่ะขอไพ่หน่อยชาวธาตุดินแล้วไงต่อสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาธาตุดิน ถ้าดีๆเลยมันอาจจะหมายถึงการไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะ6ดาบ The Sun เมื่อมีคนจากไป หรือเมื่อเดินจากมาหรือเมื่อมี ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นตัวกระตุ้นให้ความต้องการในความสัมพันธ์นี้มันชัดขึ้นว่าจริงๆแล้วอ่ะ ต้องการเป็นใครในชีวิตของกันและกันบางท่านมีเรื่องมีปัญหากัน สิ่งที่ปิดบังมีการเปิดเผยกระจ่างออกมาทำให้มีคน move on ทำให้มีคนเดินออกมาก็เป็นไปได้ นะคะ มีไพ่2เหรียญ บางท่านมีการห่างมีการ move มีการแก้ปัญหากันไป แต่ว่าก็ยังวนๆเวียนๆอยู่รอบๆตัวกัน พี่ว่าถ้าช่วงนี้มีใครเดินออกจากความสัมพันธ์ไปไม่ว่าจะเป็นคุณหรือจะเป็นเขาอะ มันน่าจะ move on เป็นวงกลมอยู่นะ คือไปก็ไม่ไปสุดอะ เวอร์ชันแน่วแน่แต่ไม่แน่นอนอย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดเลยบางครั้งมันอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์เวอร์ชันที่คุณละทิ้ง ในเรื่องของความรักความรู้สึกไปก่อน แล้วก็โฟกัสที่ความสำเร็จแล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ย รู้สึกมันชัวร์กว่าอะไรเงี้ยสำหรับธาตุดินนะ เดทมาอีกแล้ว หน้าไพ่ธาตุดิน ถ้าบุญบาปคุณยังไม่ได้มีใครเข้ามาใหม่บางครั้งอ่ะมันอาจจะยังเป็น airtime ของคนเก่าอ่ะ มันอาจจะยังเป็นช่วงเวลาของคนเก่าที่แบบ ยังไม่หมด เวลายังไม่หมด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่หมดเวลาซึ่งกันและกันน่ะ แล้วมันยังสามารถมีโอกาสกลับมาได้อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ แต่เหมือน มันดูเป็นหน้าไพ่ของการที่เลิกกับใครไป หรือคุณ เขาปล่อยคุณไป หรือคุณปล่อยเขามา ประมาณนั้นจริงๆอ่ะไพ่ชาวธาตุดินหน่อยค่ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ มีพิจิกเนาะขึ้นมาแล้ว แล้วก็ Tower ชัดเจนนะคะ บางท่านช่วงที่แบบ ที่ผ่านมาก็เพิ่งปล่อยมือจากความสัมพันธ์มาแยกย้ายกันมา เพราะอาจจะมีความรู้สึกว่า มันยืดเยื้อเรื้อรังมานานแล้วมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่เดวิล บางท่านอย่างที่บอกอะสิ่งที่ปกปิดปิดบังไว้มันถูกเปิดเผยออกมา เจอความสัมพันธ์ที่คบซ้อน หรือเจอกับนิสัยบางอย่างของคนในความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าโหมันเกินเยียวยามากอะ ถ้า step นี้มันไปต่อไม่ได้นะคะ มันไปต่อไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะจบเลือกที่จะเดินออกมา ทั้งๆที่จริงๆมันมีแรงดึงดูดกันสูงมากเลยนะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ ดูสิ หนึ่งไม้ อยากออกไปเริ่มต้นใหม่ บางท่านจำเป็นต้องแยก จำเป็นต้องย้าย จำเป็นต้องออกไป เพราะว่ามีคนไปเริ่มต้นอนาคตใหม่ค่ะ มีคนย้ายงาน มีคนย้ายบ้าน มีคนย้ายที่เรียนอะไรอย่างเงี้ย บางคนย้ายประเทศ ก็เลยเหมือนแบบความสัมพันธ์นี้มันก็เลยหลุดออกไปจากกัน หรือแม้แต่บางที ย้ายตำแหน่ง ย้ายสาขาอะไรเงี้ย ก็คือแบบเจอกันยากแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หกไม้เท้าเหรอ อย่าบอกนะว่าคนเก่ากลับมา คนที่ห่างกันไปจบกันไปมีโอกาสกลับมาใหม่ สี่ไม้เท้า เดี๋ยวจะอ่านให้2ถ้วย 6ถ้วย ว้าว เอาจริง อย่างแรก ถ้ามีใครเดินออกจากความสัมพันธ์ไป ถ้ามีใครเดินออกจากความสัมพันธ์ไป มันมีเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสกลับมา แต่ช่วยเช็คนิดนึงว่าในตอนที่กลับมา 1 คุณโสดไหม 2 เขาโสดไหม อันนี้สำคัญ นะคะ 2 เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะตัดสินใจเดินออกมา เพราะว่ามันพังไม่ไหว มันพังไม่ไหว มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มีความทรงจำร่วมกันก็จริงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิต ในเรื่องของทางเลือกที่มันถูกต้อง หรือใดๆก็ตาม มันสำคัญโดยเฉพาะเรื่องคู่ เพราะคุณรู้ว่าถ้าเลือกคู่ผิดชีวิตเปลี่ยน อะไรแบบนี้ สถานการณ์เป็นประมาณนี้ นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินจะเป็นยังไง ขอไพ่ธาตุดินนะคะ คุณรู้สึกไงกับเขา คุณรู้สึกไงกับเขาคะธาตุดิน หนึ่งไม้ รู้สึกเป็นหนึ่งไม้ หนึ่งไม้ Strength มันเหมือนเป็น หน้าไพ่ของความคิดถึง หนึ่งไม้ Strength Hierophant สองเหรียญ หน้าไพ่ดูมีเกณฑ์วนเวียนได้อยู่นะ สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย ขอไพ่เขา เขารู้สึกไงกับคุณนะธาตุดิน เขาคนนี้รู้สึกไงกับคุณคะธาตุดิน The Fool ดูเป็นไพ่แบบส่งเธอออกไปมากๆเมื่อกี้ มี The Fool มีไพ่สามเหรียญนะคะ สองดาบ The Fool สามเหรียญ สองดาบ เก้าไม้ Temperance โอ้คนนี้โชคอยู่ โชคหลายรอบ Lover จริงๆด้วย ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ มาค่ะ จากในหน้าไพ่นี้นะคะ ชาวธาตุดิน ถ้านี่คือคนเก่าๆในชีวิตของคุณจริงๆอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่า คุณก็มีความคิดถึงคนคนนี้อยู่นะ แต่คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเป้าหมายในชีวิต บางท่านกำลังไปเพิ่ม skill ความสามารถด้านการเรียน เรียนอะไรก็ไม่รู้แหละ Hierophant น่ะ บางท่านก็สนใจเกี่ยวกับศาสนาเนาะ ศาสนาความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สนใจในเรื่องของการ ดูแลตัวเอง การประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของคนคนนี้สักเท่าไหร่อะนะ สี่ถ้วยอะ เพราะตอนนี้ต่อให้คุณมีความคิดถึงคนคนนี้ แต่มันมีสิ่งอื่นที่สำคัญกับคุณมากกว่า เช่นเรื่องของการได้งานใหม่ หรือเส้นทางของการทำเงิน หรือโอกาสในด้านอื่นๆ ยกเว้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันเป็นไปได้นะคะ พี่รู้สึกว่าคุณก็คิดถึงแหละ แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า 1 ถ้าคิดถึง แล้วตัวเขายังนิสัยเหมือนเดิม มันไม่ช่วยอะไร 2 ถ้าคิดถึงแล้ว มันมีเงื่อนไขอื่นๆอีกอะที่คุณจะต้อง มีคุณสมบัติ A B C D อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย คุณถึงจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณคิด คือคิดเป็น ธาตุดินจะคิดเป็นเวอร์ชั่นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้หรือไม่ ไม่ใช่แค่รู้สึกชอบรู้สึกดีแล้วก็ ปล่อยใจไปเลยอะไรเงี้ยธาตุดินไม่ใช่ ธาตุดินจะมองว่า แล้วชอบแล้วรู้สึกดีแล้วอะแล้วมันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ไหมที่จะได้ลงเอยกันอะไรเงี้ย มันคุยได้แล้วมันได้คบไหมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคุยแล้วไม่ได้คบอะส่วนใหญ่แบบ ก็จะไม่ค่อยได้อะไรกับธาตุดินนะธาตุดินก็จะแบบ ไม่เอาไม่เลือกอยู่เป็นโสดดีกว่าเพราะว่า ชอบอะไรที่มันเป็น รูปธรรม แบบนั้น หน้าไพ่เขาข้างล่างนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขามีความสับสนในใจหลายอย่างก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบคุณอะไรเงี้ยอาจจะเจอกันด้วยเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรือเจอกันได้ใน ห้องเรียนตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรว่าไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในใจเขา เหมือนในขณะที่ พี่รู้สึกว่า คนคนนี้ณตอนที่รู้จักคุณหรือแม้ณปัจจุบันคนคนนี้ไม่ได้โสด หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีคนคุย แต่สิ่งที่หน้าไพ่ขึ้นว่ามันน่าแปลกก็คือในขณะที่เขามีการคุยกับคนอื่นๆหรือมีคนอื่นเป็นตัวเป็นตนในความสัมพันธ์ทำไมเขาถึงนึกถึงคุณด้วย นั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามสำหรับตัวเขาแล้วมันก็แปลกว่าทำไมแบบ ทำไมถึงแบบ เราได้คบกับคนนี้เราได้คุยกับคนนี้แต่เราก็ยังคิดถึงคนนี้อยู่ดีอะไรประมาณนี้ แต่มันก็ยังไม่ใช่จังหวะที่แบบอาจจะได้คบกันหรืออาจจะได้คุยกันขนาดนั้นหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่า ก็มีคนใหม่เข้ามาแต่ว่าก็ยังไม่ลืมคุณ อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่านะแต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นคนปัจจุบัน แล้วก็อยู่ในเวอร์ชั่นแก้ไขปัญหากันไปวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ให้เราระมัดระวังก็คือการคิดว่า ตัวเราอะไม่สำคัญ บางทีอะ หน้าไพ่อาจจะขึ้นมาบอกว่า คุณรู้สึกน้อยใจนะ ที่เขาเลือกสิ่งอื่นมากกว่าคุณ หรือก็เป็นตัวเขาที่น้อยใจที่คุณเลือกสิ่งอื่นมากกว่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุดินอาจจะมีวิธีพูดว่าที่คุณเลือกสิ่งอื่นมากกว่าเขา เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคง มันเป็นเรื่องของ โอกาส มันเป็นเรื่องที่ในเวลานี้มันเหมือนน้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ แต่คุณก็ไม่ได้หมายความว่าคุณนอกใจเขาอ่ะเป็นไปได้นะคะ ซึ่งในส่วนของตัว เขาใน part ที่เขาไม่ได้แบบ ไม่ค่อยมีเวลาให้เราอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเขาสนใจแต่การทำงานหาเงิน อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้าง แต่ก็ยังดี ที่มันแค่ ยังดีที่มันมีแค่เรื่องงานกับเงินอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีเรื่องอื่นๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจประมาณนั้นค่ะ ใน part ของตัวเขานะคะ ถ้าเป็นคนโสดและเป็นคนในปัจจุบันนะ คุณและเขาเนี่ยนะ คนคนนี้ยังอยู่ในโหมดของการคุยไปเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วก็ยังรู้สึกกับเราเหมือนเพื่อน เหมือนพี่เหมือนน้อง ยังอยู่ในจังหวะของการรอเวลา แต่ก็ชั่งใจว่าไอตอนที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนคุยกันน่ะ มันดีนะ แต่พอถ้าสถานะมันจะถูกอัปเกรดขึ้นไปเป็นคนรักอะ มีการคอมมิตเมนต์กันเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะมันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่หน้าตาดีเหมือนตอนที่มันยังไม่ค่อยมีสถานะหรือสถานะ อ่อนกว่านี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขากังวล นะคะธาตุดิน อ่ะแต่ถามว่ามันมีเชนของความเป็นคู่ไหมคนนี้ก็ชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนคุณหรอก แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการรู้ตัวสักนิดหนึ่ง ค่ะ รู้ตัวสักนิดหนึ่งนะคะในบางท่านน่ะ ถ้าคุณคือคนที่โฟกัสที่ตัวเองมากๆอ่ะ แล้วคนเนี้ยคุณรู้เลยว่าคุณหมายถึงใครอ่ะแล้วเขาคือคนที่พยายามที่จะเข้าหาคุณแล้วก็ค่อนข้างเข้ามาจีบคุณน่ะ พี่ว่าเขาค่อนข้างมีความประหม่านะ ในการเดินหน้าเข้าหาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องพูดหรือสื่อสารกับคุณยังไง ทำยังไงให้มันสามารถเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนพี่น้องคนคุยคนที่ทำงานด้วยกันให้มาเป็นคนรักได้ ค่ะ ประมาณนี้ ไหนดูซิแล้วการ take action ในความสัมพันธ์นี้ของเขาอะ การ take action ในความสัมพันธ์นี้ของเขาเป็นไงคะขอไพ่หน่อยค่ะ ไนท์ถือถ้วย ก็จะเดินหน้าเข้ามาแหละเนาะ มีไนท์ถ้วย มีเก้าไม้ จะมีคนหนึ่งที่จะเดินหน้าเข้ามาจีบส่วนอีกคนหนึ่งก็กลัว Magician กลัวค่ะ ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ The Fool Magician เหรอ Sorry Justice 9ถ้วย 10ดาบ มีคนกลัวเจ็บ มีคนกลัวเจ็บ อ่ะ ถ้าเป็นคนโสดอ่ะ ถ้าเป็นคนโสดนะ พี่ว่าคุณจะให้โอกาสเขา พี่ว่าคุณจะให้โอกาสเขา แต่ว่า มันจะเป็น เวอร์ชั่นที่มันอาจจะต้องแลกกับบางอย่าง ที่ชี้วัดกันไปเลยว่าเขาจะสามารถ ให้สถานะคุณได้ไหม หรือให้ในข้อตกลงที่คุณได้หรือเปล่า ให้ได้หรือเปล่าประมาณนี้ แต่เขาถามว่าเขาจะเดินหน้าเข้ามาหาไหม เขาจะเดินหน้าเข้ามาหา นะคะ ยิ่งในส่วนของคนเก่าๆอ่ะ มันก็ยิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปในเชิงนั้นนะคะ คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสกับคนเก่านั้นอีกครั้งหนึ่งไหม เพราะว่า10ดาบอ่ะ มันก็คือสถานะของการที่ตอนนั้นที่มันจบ มันแยก มันห่างไปอ่ะ มันก็เจ็บหนักมากๆแล้วอะไรเงี้ย เจ็บมากกว่านี้มันก็ไม่มีอีกแล้วไง แต่คนคนนี้เหมือนอยากจะเดินหน้าเข้ามาแก้ไข อย่างน้อยๆ ถ้ากลับมาเป็นคนรักไม่ได้ ก็กลับมาเป็นเพื่อนพี่น้องก็ยังดี เคที่หนึ่ง ถ้าเป็นคนเก่าอะนะฮะ แต่ถ้าเป็นคนโสดอะ ที่กำลังแบบ มีประเด็นเรื่องเรา 2-3 คนในสิ่งนี้ต้องระวัง เพราะถ้าเขาเจ้าชู้เขามีคนคุยเขาคุยจริง แล้วเขาก็ยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจ สิ่งที่จะเตือนไว้คืออย่าเพิ่งลงใจ เพราะว่ามันก็ยังไม่แน่ว่ามันจะเป็นคุณ อันนี้นะ สำหรับหน้าไพ่ เพราะถามจริงๆในธาตุดินน่ะ คือมังกร คือพฤษภ คือกันน่ะ เอาอย่างง่ายๆ พฤษภอ่ะ ก็ยังมีมฤตยูอยู่บนหัวเลยอ่ะ ในดวงอ่ะ กันก็ปัจจุบันก็อะไรอ่ะ ราหูเล็งอยู่ตำแหน่งคู่ครองเลย แล้วพอราหูย้ายปุ๊บ ก็คือแค่สลับที่กับเสาแค่นั้นเอง ซึ่งราหูกับเสาเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่อาจจะเจอปัญหาในความสัมพันธ์ได้ ก็ถามว่าแล้วทำยังไงอ่ะพี่เมย์ก็อย่าเพิ่งมี แค่นั้น คือนี่คือแก้ง่ายสุดละ อย่าเพิ่งมี ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งมี รอให้ดาวย้ายก่อน ให้รอให้ดาวย้ายออกไปให้มันพ้นน่ะ พ้นจากตำแหน่งลัคนาราศีคุณน่ะ แล้วค่อยมี ก็นี่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะ เพราะนอกเหนือจากนั้นถ้าจะคัดใครเข้ามาในความสัมพันธ์ในช่วงที่ เขาเรียกว่าดวงตกพินทุบาทอ่ะ มันเหนื่อยเหมือนกันนะ ประมาณนั้นแล้วแต่นะจ๊ะ ก็ว่าไป คราวนี้ เดี๋ยวไปดู แต่ถ้าไปเจอคนโสด เมื่อกี้เป็นคนมีคนคุยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคนโสดเหรอ พี่อยากมีความรู้สึกคุณจะหาเวลาในการถ่วงความสัมพันธ์ คุณคงจะมีสถานะบางอย่างให้เขาอะ เพื่อเอาตัวรอดไปก่อน พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ คือประนีประนอมอะ ประมาณนึงอะ ไพ่ให้ ชาวธาตุดินซี แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะธาตุดิน ระหว่างคุณกับเขา Strength แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาธาตุดิน Strength ควีนดาบ ถ้าไปเจอคนมีเจ้าของเนี่ยลำบาก ถ้าเจอคนมีเจ้าของลำบากนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นคนมีเจ้าของ พี่ว่าคุณก็จะอยู่ในโหมดที่แบบ ยังไม่พร้อมเปิดรับอะไรใหม่ๆอ่ะ จริงๆ ยังไม่พร้อมเปิดรับอะไรใหม่ๆ แม้จะมีถ้วยหยิบยื่นเข้ามา จะมีคนหงอย จะมีคนเลือกที่จะไปโฟกัสแลกเรื่องงานกับเรื่องความรัก จะเอาเรื่องงานไม่เอาเรื่องความรัก เห็นโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบถ้าช่วงนี้กำลังแบบวุ่นวายเกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานการทำโปรเจกต์อะไรเงี้ย ไม่ว่าคุณจะพักเรื่องเขาไว้อะ คุณจะพักเรื่องเขาไว้นะคะ คุณก็จะคุยกับเขาบ้าง แต่คุณจะไม่ได้ตามใจเขาขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นเคสคนเก่าๆในชีวิตอะ เป็นเคสคนเก่าๆ คุณก็ยังจะโฟกัสสิ่งใหม่ โอกาสใหม่ บางคนอาจจะตัดคนเก่าเลยก็ได้ แต่บางคนก็จะคุยแต่ก็ให้สถานะแบบ เพื่อนพี่น้องอะไรก็ว่าไป ในสถานะที่คุณเป็นคนเลือกเองนะ ว่าจะให้เขาสถานะนี้ไม่ใช่ให้เขาเป็นคนเลือก นะคะ ว่าแบบเขาอยากเป็นอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเลือกสิอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณจะเป็นคนเลือกธาตุดิน ถ้าเป็นในเคสของปัญหาเรา 2-3 คน พี่บอกไปแล้วว่า คนของเขาดุมาก ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นคนคนนี้คือคนที่อยู่ในชีวิตคุณแล้วเขามีใหม่หรืออะไรว่าไปพี่ว่าคุณตัดได้ พี่ว่าคุณตัดได้เลยแหละ คุณจะอยู่ได้ คุณตัดได้ คุณไม่สนใจเลย คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ มันจะเป็นช่วงที่คุณจะหงุดหงิดกับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรำคาญใจ ปกติคุณจะทนได้ แต่รอบนี้คุณจะไม่ทน สำหรับชาวธาตุดินนะ สถานการณ์เป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ไปดูซิ ถ้าเขาพูดกับคุณตรงๆได้ เขาอยากบอกอะไรอะธาตุดิน เขากลัวที่จะพูด โอ้ย คือธาตุดินคุณดุมากช่วงเนี้ย เป็นช่วงจังหวะที่แบบไม่สนลูกใคร Will you choose me คุณจะเลือกเขาไหม เขาค่อนข้างกลัวคุณไม่เลือกเขาอยู่เหมือนกันนะ Will you choose me คุณจะเลือกเขาไหม อันนี้อะไร I would do anything for you อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ทำให้คุณได้หมด นะคะ เพราะรักคือคำตอบ Time to ground yourself. I miss you. Do you? เขาคิดถึงคุณนะ คุณคิดถึงเขาบ้างปะ เนี่ย หน้าไพ่ขึ้นมาบอกประมาณนี้ ก็เป็นสิ่งที่บอกให้ชาวธาตุดินรู้นะคะ ในความสัมพันธ์ลองเลือกลองพิจารณาดูค่ะ ว่ามันเป็นช่วงเป็นจังหวะที่ควรจะมีคนคนนี้ไว้ในชีวิตหรือไม่ หรือเราเลือกที่จะโฟกัสที่ตัวเองหรือจัดการปัญหาของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ยังไงว่าไป เพราะ พี่เชื่อว่าถ้าคุณได้เลือกที่จะลงเอยกับใครแล้ว ก็คงเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับชาวธาตุดิน ซึ่งรอบนี้รู้สึกธาตุดินค่อนข้างดุประมาณนึงเลยนะ อ่ะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภานะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ